สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเล่าถึงเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีเป็นสลามนะ จะมาพูดถึงตัวดิอาโบเพราะผมเนี่ยชอบดิอาโบมากๆในเรื่องเนี่ย เออจะเป็นการต่อสู้ของดิอาโบกับประเทศฟานมุต เออแล้วในประเทศฟานมุตเนี่ย ตอนที่ดิอาโบต่อสู้เนี่ยมันจะมีช่วงที่ดิอาโบสู้กับซาเล่อยู่ด้วย ก็เลยจะขอเกริ่นเล่าถึงตัวซาเล่สักหน่อย เออซาเล่เนี่ยเป็นหนึ่งในสิบมหานักบุญ แล้วก็เป็นหนึ่งในสามเซียนนักรบด้วย ความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยน่าจะเป็นรองเพียงแค่ฮินาตะกับอาโนมั้ง พูดง่ายๆก็น่าจะเป็นแบบ top สามของสิบมหานักบุญอ่ะ แล้วก็สาเหตุที่ดิอาโบและซาเล่สู้กันเนี่ย เป็นเพราะซาเล่เนี่ยถูกปรมาจารย์ของวันทั้งเจ็ดอ่ะหลอก และเขาก็ ให้เอซาเล่เนี่ยมาคอยคุ้มกันราชาองค์ใหม่ของประเทศฟานมุตจากกองทัพของริมารุ ส่วนทางด้านของริมารุเขาได้สั่งให้ดิอาโบหาวิธีจัดการทำให้วีรบุรุษยอมเนี่ยขึ้นเป็นกษัตริย์องค์ใหม่ของประเทศฟานมุต เพื่อที่ริมารุจะได้บงการอยู่เบื้องหลัง ที่ริมารุเนี่ยเขาต้องการยึดประเทศฟานมุตเนี่ยเป็นเพราะราชาองค์เก่าของประเทศฟานมุตได้คิดจะยึดเทมเพสและเปิดฉากทำสงครามกับเทมเพสก่อน แล้วก็หลังจากที่เขาส่งดิอาโบไปอ่ะแผนการล้มเหลวไปแล้วหนึ่งครั้ง ดิอาโบทำงานพลาดและจากนั้นนะก็กลัวแบบริมารุจะไล่ให้กลับไปโลกปีศาจมากๆแต่ริมารุเนี่ยเขาได้ให้โอกาสแก้ตัวอีกครั้งดิอาโบจึงเก็บความแค้นเนี่ยและกลับไปที่ประเทศฟานมุตเพื่อทำให้ยอมเป็นกษัตริย์ให้ได้ หลังจากที่ดิอาโบมาถึงประเทศฟานมุต ดิอาโบได้บินลงมาจากท้องฟ้ามุ่งเข้าไปหาราชาของฟานมุตผมจะขอเรียกราชาที่ประเทศฟานมุตว่าเอดูอาร์ตนะครับ เมื่อเอดูอาร์ตเห็นดิอาโบตัวเขาก็แข็งทื่อทันทีดิอาโบพูดขึ้นว่ายินดีที่ได้รู้จักขอรับทุกท่าน นามของข้าคือดิอาโบขอรับ เขาพูดไปด้วยพร้อมกับก้มคำนับไปด้วย ระหว่างที่ดิอาโบกำลังพูดอยู่นั้น หัวหน้าอัศวินได้สั่งให้ทหารทุกนาย จัดแถวปกป้องเอดูอาร์ตในชั่วพริบตานั้นทหารทั้งหมดได้อยู่ในท่าป้องกันเรียบร้อย ที่แห่งนี้มีผู้สื่อข่าวที่อยู่บริเวณรอบๆ ทุกคนต่างหวาดกลัวถึงตัวตนของดิอาโบ ดิอาโบยิ้มและพูดขึ้นว่า ข้าไม่คิดทำร้ายพวกท่านหรอกขอรับ จงอย่าได้หวาดกลัวข้าเลย และเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้สื่อข่าวถูกลูกหลง หลังจากที่เขาพูดจบ ดิอาโบได้ดีดนิ้วขึ้น เขตแดนได้ปกคลุมล้อมรอบผู้สื่อข่าวกว่าหนึ่งร้อยคน และหลังจากทุกอย่างเตรียมการเสร็จสิ้น เอดูอาร์ตทำท่าหยิ่งผยองและพูดขึ้นว่า ท่านคือทูตของจอมมารริมุรุใช่ไหมครับ มีธุระอะไรถึงมาที่นี่ ดิอาโบขำและพูดขึ้นว่า ข้ามาเตือนขอรับ จงถอนกำลังทหารแล้วจงหารือกับวีรบุรุษยอมถึงปัญหาที่เกิดขึ้นเถอะขอรับ ถ้าทำเช่นนี้พวกท่านจะได้ไม่ต้องลิ้มรสถึงความหวาดกลัวแบบไม่จบไม่สิ้นนะขอรับ เอดูอาร์ตเมื่อได้ยินดังนั้น เขาหัวเราะและไม่กลัวต่อคำขู่ของดิอาโบ และพูดขึ้นว่า พวกแกมันจบแล้ว ฉันรู้ถึงแผนการทั้งหมดของจอมมารริมุรุแล้ว เอดูอาร์ตได้นำภาพและเล่าถึงเหตุการณ์ที่เลฮิมตาย ว่าดิอาโบเป็นคนฆ่าต่อหน้าผู้สื่อข่าว และหันไปพูดกับดิอาโบต่ออีกว่า ถึงแกจะฆ่าเลฮิมได้ แต่ศรัทธาที่เปี่ยมล้นของเขานั้นมีมากกว่าความกลัวที่มีต่อแกยังไงล่ะ เมื่อดิอาโบได้ยินสิ่งที่เอดูอาร์ตดูถูก เขาจึงยิ้มและพูดขึ้นว่า ท่านกำลังพูดล้อเล่นอะไรอยู่ขอรับ ท่านจะบอกว่ามนุษย์ธรรมดาสามารถเอาชนะความกลัวที่มีต่อข้าได้หรือขอรับ ถ้าคิดจะประลองสติปัญญาแล้วก็ท่านยังอ่อนหัดเกินไปนะขอรับ และที่ข้ามาที่นี่ ข้าตั้งใจมาแสดงความบริสุทธิ์ และข้าก็มีวิธีพิสูจน์ง่ายๆ ทุกคนที่อยู่ที่นี่ ถ้ามีใครที่สามารถเอาชนะความหวาดกลัวที่มีต่อข้าได้แล้วก็ ข้าจะขอยอมแพ้ขอรับ แต่ข้าขอเตือนว่าข้าไม่เคยแพ้ใครแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะขอรับ ถ้าจะสู้ก็โปรดเตรียมใจด้วยขอรับ ดิอาโบเริ่มโมโห เพราะเอดูอาร์ตบังอาจเหยียดหยามผู้เป็นนายเหนือหัวริมุรุ เหล่าผู้ที่คอยปกป้องเอดูอาร์ตไม่ได้มีเพียงทหารเท่านั้น แต่ยังมีกองกำลังที่เรียกตนเองว่า Demon Hunter กลุ่มคนเหล่านี้ได้ชื่อว่าเป็นกลุ่มที่คอยปราบปีศาจโดยตรง แม้กระทั่งปีศาจระดับ Archdemon พวกเขาก็เคยจัดการได้มาแล้ว การต่อสู้ได้เริ่มขึ้น เหล่า Demon Hunter ได้เริ่มเข้าโจมตี ซึ่งเดียโบยืนรับการโจมตีโดยไม่ป้องกัน พวกเขาได้ใช้โซ่ที่มีคุณสมบัติศักดิ์สิทธิ์ตึงเดียโบเอาไว้อย่างแน่นหนา และได้ดูถูกว่าแค่นี้ก็ตอบโต้ไม่ได้เหรอ ที่แท้ก็เก่งแต่ปากนี่เอง ดิอาโบจึงพูดขึ้นว่า เตรียมการโจมตีเสร็จหรือยังขอรับ ข้าจะไม่ขัดขวางและไม่ตอบโต้ เพราะคิดว่าวิธีนี้คงจะทำให้พวกท่านหวาดกลัวมากกว่าขอรับ และเมื่อหัวหน้า Demon Hunter ได้ยิน ฮึ อย่ามาดูถูกกันให้มากนักนะไอ้ปีศาจ จงไปสำนึกในโลกหน้าซะ Thunderbolt สายฟ้าได้ผ่าลงมาที่ดิอาโบ ฮึ ช่างน่าขำ ต่อให้แกจะกางเขตแดนเพื่อป้องกันตัวเอง ก็ไม่อาจต้านทานการโจมตีของฉันได้หรอกนะ ทุกคนในที่นี้ต่างรู้สึกโล่งใจที่กำจัดปีศาจตนนี้ได้ แต่เมื่อหมอกควันหายไป ดิอาโบยังคงยืนยิ้มด้วยท่าทางปกติ ทุกคนต่างหวาดกลัวกับสิ่งที่เห็น แม้แต่ซาเล่และเกนด้าที่เป็นสองในสามเซียนนักรบเริ่มรู้สึกแปลกๆแล้ว หลังจากที่เห็นดิอาโบรอดจากการโจมตีนี้ โดยที่ไม่ใช้เขตแดนป้องกันตัวเอง แถมร่างกายยังไม่เป็นอะไรเลยสักนิด เมื่อดิอาโบหันไปมองที่เหล่าทหารที่กำลังรู้สึกตกใจและขวัญผวา เขาจึงพูดข่มขวัญขึ้นอีกครั้งว่า น่าสงสารมากเลยนะขอรับ อุตส่าห์พยายามขนาดนี้แล้ว และทันทีที่พูดจบ ดิอาโบได้ใช้ skill กำลังช้างสาร ยกแขนขึ้นเบาๆ โซ่ที่ตรึงดิอาโบในตอนแรกนั้น หลุดออกมาอย่างง่ายดาย ดิอาโบพูดต่อว่า จากนี้ไปข้าจะขอเริ่มทดสอบการคัดแยกขยะนะขอรับ หัวหน้าเดมอนฮันเตอร์ตะโกนถามด้วยความสงสัยว่า ทำไมฟ้าผ่าถึงไม่ได้ผล ทำไมเหรอขอรับ คำตอบง่ายๆ ข้ามีความต้านทานต่ออำนาจธรรมชาติสูง การโจมตีของท่านเป็นแค่การสะกิดเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องกางเขตแดนป้องกันเลยขอรับ เมื่อได้ยินแบบนี้ เหล่าทหารและเดมอนฮันเตอร์ต่างสั่นกลัวกันอย่างมาก จากนั้นดิอาโบได้ปลดปล่อยออร่าออกมาอย่างมหาศาล หรือเรียกกันว่าจิตคุกคามแห่งจอมมาร ทหารและเดมอนฮันเตอร์รวมถึงเอดูอาร์ตต่างสลบกันทั้งหมด เหลือเพียงแค่สามคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าดิอาโบคือ หัวหน้าเดมอนฮันเตอร์ เกนด้า และซาเล่ ดิอาโบพูดขึ้นว่า โอ้ มีผู้รอดจากบททดสอบของข้าทั้งสามคนเลยหรือ ข้าขอชื่นชมที่สามารถต้านจิตคุกคามแห่งจอมมารของข้าได้ จากนี้ข้าจะอนุญาตให้พวกท่านต่อสู้กับข้าได้ขอรับ และถึงแม้หัวหน้าเดมอนฮันเตอร์สามารถทนรับจิตคุกคามแห่งจอมมารของดิอาโบได้ แต่เขากลับรู้สึกหวาดกลัวอย่างมาก และหันไปมองข้างหลังที่มีแกนด้าและซาเล่ยืนอยู่อย่างใจเย็น เขาคิดในใจขึ้นว่า สมกับเป็นสามเซียนนักรบ วีรบุรุษที่ยืนอยู่บนจุดสูงสุดของฝั่งตะวันตก เรายังมีโอกาสชนะได้ เมื่อเขาคิดดังนี้ เขาจึงหันไปพูดกับดิอาโบว่า ฮึ สมแล้วที่เป็นปีศาจรับใช้จอมมาร ท่าทางจะเก่งเรื่องวางก้ามสินะ เจ้าพูดว่าจิตคุกคามแห่งจอมมารสินะ ผู้ที่ใช้ skill นี้ได้มีเพียงอสูรที่เป็นจอมมารเท่านั้น นี่จึงเป็นหลักฐานถึงการวางก้ามของเจ้าไงล่ะ ปีศาจอย่างเจ้านั้นมีระดับสูงสุดแค่อาร์คเดมอน และเมื่อถึงระดับนี้พลังก็จะถึงขีดจำกัดไม่มีทางที่จะพัฒนาไปถึงจอมมารได้ เมื่อดิอาโบได้ยินแบบนี้ เขายิ้มและตอบกลับด้วยท่าทางสบายๆ ก็จริงที่ปีศาจอย่างพวกข้ามีขีดจำกัดนะขอรับ แต่การพัฒนาไปอีกระดับก็สามารถทำได้ ถ้าหากสำเร็จเงื่อนไข อย่างเช่นแดงพวกท่านน่าจะรู้จักดีนี่ขอรับ เงื่อนไขการวิวัฒนาการเป็นจอมมารได้ก็คือ หลังจากที่อยู่ระดับอาร์คเดมอนได้แล้ว ก็จะสะสมพลังงานไปเรื่อยๆจนถึง สองพัน ปีขึ้นไป ห้ามแพ้แม้แต่ครั้งเดียว และเมื่อหัวหน้าเดมอนฮันเตอร์ได้ยิน เขาเริ่มสั่นและหวาดกลัวมากขึ้นเรื่อยๆ ความรู้ที่เขาเคยศึกษามานั้น ปีศาจจะเคร่งครัดมากเรื่องการแบ่งระดับ และการเรียกชื่อแดงหรือกีห้วนๆมันจึงเป็นไปไม่ได้ แต่เดียโบกลับพูดด้วยท่าทีสบายๆแบบนั้น นั่นจึงหมายความว่าเขาจะอยู่ในระดับเดียวกัน เมื่อเขาคิดได้เช่นนี้ เขาจึงร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง ผมขอโทษช่วยผมด้วย โปรดไว้ชีวิตผมด้วยครับ หัวหน้าอ้อนวอนเดียโบโดยไม่สนใจเกียรติและความอับอาย เดียโบพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล เป็นอะไรไปหรือขอรับ อุตส่าห์ผ่านการทดสอบมาแล้ว ลองมาสนุกกันหน่อยไหมขอรับ จะได้รู้ว่าข้าวางก้ามจริงไหม หัวหน้าเดมอนฮันเตอร์ร้องไห้และขอให้ไว้ชีวิตตัวเองอย่างน่าสมเพช จะยอมทำตามคำสั่งทุกอย่าง ต่อให้ท่านจะสั่งฆ่าเอดูอาร์ตกษัตริย์ที่นอนหมดสติอยู่ตรงนั้นก็ข้าก็จะทำ เดียโบจึงบอกให้เอาพวกตัวเกะกะที่นอนสลบอยู่ทั้งหมด ไปไว้ในเขตแดนที่เขากางไว้ให้พวกนักข่าวตรงนั้นซะ ซาเล่ที่ได้ยืนฟังเรื่องราวทั้งหมด เขาได้ยืนยิ้มอย่างไม่เกรงกลัวต่อหน้าดิอาโบ และพูดขึ้นว่า ดูแล้วน่าจะเก่งเอาเรื่องนะเนี่ย ชื่อของผมคือซาเล่ สังกัดกองพลรักษาพระองค์แห่งจักรวรรดิศักดิ์สิทธิ์ลูเบเลียส เป็นหนึ่งในสิบมหานักบุญและเป็นสามเซียนนักรบ แล้วนายเป็นใครกัน จงเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงออกมาซะ ข้าจำได้ว่าเคยแนะนำตัวไปแล้วนะขอรับ แต่ข้าจะพูดอีกครั้งก็ได้ ชื่อของข้าคือดิอาโบ เป็นชื่อที่แสนวิเศษที่ได้รับมาจากนายท่านริมูรุ ราชาผู้ยิ่งใหญ่ของข้าขอรับ ซาเล่ได้ตอบกลับ ยังไงก็คงไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงใช่ไหม ฉันจะทำให้แกพูดออกมาเอง ซาเล่เริ่มโมโหกับท่าทีหยิ่งยโสที่เหมือนจะดูถูกตัวเอง และคิดในใจว่าทหารประเทศฟานมุตอ่อนแอยิ่งนัก และเหล่าเดมอนฮันเตอร์ที่ถูกส่งมาเป็นกำลังเสริมจากฝั่งตะวันออก ก็คุยโอ้อวดซะเยอะว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการปราบปีศาจ แต่กลับทำอะไรไม่ได้แถมยังขี้ขลาดร้องขอชีวิตอีก ซาเล่ยังคิดต่ออีกว่า เดียโบเป็นเพียงปีศาจระดับอาร์คเดมอนที่ไม่เป็นภัยต่อตัวเอง หากเป็นปีศาจแห่งจุดเริ่มต้นก็คงว่าไปอย่าง ท่าทางที่ดูถูกฉัน ฉันจะทำให้แกเสียใจเอง ซาเล่ได้คิดถึงอดีตที่เคยไล่ต้อนและเอาชนะจอมมารวาเลนไทน์ได้ ถึงมันจะหนีได้ก็เหอะ กับอีกแค่อาร์คเดมอนไม่ใช่คู่ต่อสู้ของฉันเลยสักนิด เดียโบได้พูดต่อว่า ตัวตนที่แท้จริงของข้าหรือขอรับ ข้าไม่สนใจความแข็งแกร่งหรอก ข้าจึงลืมมันไปแล้วขอรับ แต่ข้าไม่ใช่อาร์คเดมอนเหมือนที่ท่านพูดหรอกนะขอรับ ข้าได้วิวัฒนาการเป็นเดมอนลอร์ดแล้ว เมื่อซาเล่ได้ยินสิ่งที่เดียโบพูด เขาเริ่มวิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด ล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย เดมอนลอร์ด นั่นคือตัวตนในตำนานเลยนะ เป็นภัยคุกคามระดับ Disaster ความสามารถสูงกว่าจอมมารปกติอีก แก่นเวทก็เพิ่มขึ้นกว่าอาร์คเดมอนหลายเท่า ยิ่งมีประสบการณ์ที่ต่อสู้มาหลายพันปี คงไม่ต้องพูดถึงความแข็งแกร่งเลย ตอนนี้ซาเล่เริ่มเข้าใจแล้ว และเริ่มคิดอยากจะหนีออกจากตรงนี้ให้เร็วที่สุด เหงื่อเริ่มไหลออกมาจากตามตัว ฉันคงรับมือกับปีศาจตนนี้ไม่ไหวแน่ๆ และในระหว่างที่ซาเล่เริ่มหวาดกลัวนั้น เกนด้าหนึ่งในสามเซียนนักรบที่ยืนอยู่ข้างๆซาเล่ เขาได้พูดขึ้นมาว่า มัวเหม่ออะไรอยู่ซาเล่ รีบๆเข้าไปจัดการปีศาจได้แล้ว เกนด้าไม่รอช้า เขาพุ่งเข้าไปหาที่ดิอาโบด้วยความเร็วที่ไม่มีแม้แต่เสียง และทันทีที่ซาเล่เห็นแกนด้าพุ่งเข้าไปหาดิอาโบ เขาจึงร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง หยุดนะยายป้า อย่าเข้าไปนะแกนด้า พวกเราในตอนนี้ไม่สามารถเอาชนะปีศาจตนนี้ได้ แต่มันก็สายเกินไปแล้วที่จะหยุดแกนด้า เพราะตอนนี้แกนด้าอยู่ต่อหน้าดิอาโบแล้ว และเขาหยิบดาบออกมาอย่างรวดเร็วและแทงเข้าไปที่หัวใจของดิอาโบ หลังจากที่เขาแทงเข้าไปสำเร็จ แกนด้าหัวเราะด้วยความดีใจ และเขายังดูถูกดิอาโบว่า ฮึ แกมันก็เป็นปีศาจที่ดีแต่ปากนี่หว่า แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นทำให้แกนด้าถึงกับเหงื่อตก ฮึ ช่างยอดเยี่ยมยิ่งนักขอรับ แต่น่าเสียดายที่การโจมตีกายภาพไม่มีผลกับข้านะขอรับ แกนด้ารีบถอยออกมาตั้งหลักทันที และพุ่งเข้าไปโจมตีอย่างรวดเร็วอีกครั้ง แกนด้าทุ่มพลังทั้งหมดเหมือนกับว่ากำลังสู้อยู่กับจอมมาร เขาไม่ประมาทเลยสักน้อย แต่ทว่าการโจมตีของแกนด้ากลับไม่มีผลเลยสักนิด ระดับของความสามารถมันต่างกันเกินไป แกนด้ารับรู้เรื่องนี้ดี และเขาก็รู้มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ที่เขาทำแบบนี้นั้นเพื่อที่จะหาโอกาสที่จะหนี และเมื่อซาเล่เห็นแบบนี้ ซาเล่ไม่อาจปล่อยเพื่อนของเขาสู้เพียงลำพังได้ เขาจึงตัดสินใจเข้าร่วมการต่อสู้ ซาเล่ได้ปลดปล่อยพลังทั้งหมด และหยิบอาวุธระดับ unique ขึ้นมา พร้อมกับใช้ skill Demon Slayer แทงเข้าไปที่ดีอาโบ แต่ไม่ได้ผลเลยสักนิด และเมื่อเป็นเช่นนี้ ซาเล่เขาจึงคิดตัดสินใจที่จะใช้ท่าไม้ตาย เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ เวทมนต์ที่แข็งแกร่งที่สุดของเขาในตอนนี้ แต่มันจำเป็นต้องใช้เวลาไล่ เขาจึงตะโกนร้องออกมา แกนด้า ช่วยถ่วงเวลาให้ฉันแป๊บหนึ่ง แต่เสียงที่ตอบกลับมานั้นคือเสียงของดีอาโบ เพื่อนผู้หญิงของคุณเมื่อกี้ เขาใช้กำลังทั้งหมดหนีไปแล้วนะขอรับ ซาเล่ตะโกนร้องออกมาด้วยความเจ็บใจ ไอ้บ้าเอ้ย หนีฉันไปจนได้ ดีอาโบหัวเราะออกมาอย่างสนุกสนาน และในตอนนี้ซาเล่ได้เชื่อบทพิสูจน์ของดีอาโบแล้วจริงๆ ว่าดีอาโบไม่ได้ฆ่าเลฮิมจริงๆ เพราะปีศาจที่แข็งแกร่งกว่าจอมมารวาเลนไทน์ตนนี้ ไม่มีเหตุผลที่จะต้องฆ่ามนุษย์อ่อนแออย่างเลฮิมเลยสักนิด ซาเล่ทุ่มกำลังทั้งหมดเข้าต่อสู้อย่างไร้ประโยชน์และไม่มีวี่แววว่าจะชนะเลยสักน้อย ดีอาโบหัวเราะอย่างสนุกสนาน ทำให้ซาเล่อยากจะร้องไห้จากก้นบึ้งของหัวใจจริงๆ ฉันผู้ได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะเนี่ยนะ ฉันเนี่ยเป็นผู้สืบทอดสายเลือดเอลฟ์ ฝึกฝนฝีมือด้วยความพยายาม ทั้งมี unique skill ผู้รู้รอบด้าน ทำให้ฉันแข็งแกร่งได้ขึ้นเรื่อยๆ เพียงแค่ดู art ของคู่ต่อสู้ครั้งเดียวก็สามารถมองออกและเรียนรู้ได้อีกด้วย แต่ในตอนนี้ฉันกลับทำอะไรปีศาจตัวนี้ไม่ได้เลย บ้าเอ้ย เจ็บใจจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นกระบวนท่า ร่างกายหรืออะไรต่างๆ เดียโบสามารถป้องกันได้อย่างสมบูรณ์ และเมื่อซาเล่ใช้เวทมนต์ก็ถูกเดียโบสลายเวทมนต์ได้ง่ายๆ ในเมื่อเดียโบสามารถฆ่าเขาได้ง่ายๆ แต่ทำไมเขาถึงไม่ฆ่าฉันกันนะ อะไรกันเนี่ย เออแล้วก็เดี๋ยวผมขออธิบายตรงนี้นิดนึง สาเหตุที่ดิอาโบเนี่ยไม่ฆ่าซาเล่เกนด้าหรือว่าพวกกษัตริย์เอดูอาร์ตพวกทหารเนี่ย เป็นเพราะว่าดิอาโบเนี่ยเขาต้องการพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งนะ ไม่จำเป็นหรือไม่มีเหตุผลเลยที่ต้องไปฆ่าเลฮิม คือตอนนี้เนี่ยดิอาโบเนี่ยกำลังรอวันทั้งเจ็ดอยู่ คนที่สร้างเรื่องปั่นหัวให้ทุกคนเข้าใจผิดเนี่ย แล้วก็โยนความผิดเนี่ยมาให้เขา คือมันกำลังรอให้ไอ้พวกวันทั้งเจ็ดเนี่ยออกมาแล้วเขาก็จะได้ฆ่าทิ้งหมดเลย ตอนเนี้ยซาเล่และเอดูอาร์ตเนี่ยทุกคนเนี่ยต่างถูกวันทั้งเจ็ดผู้อยู่เบื้องหลังเนี่ยหลอกปั่นหัวหมดเลยว่าดิอาโบเป็นคนฆ่าเลฮิม งั้นผมจะขอเข้าเรื่องต่อเลยนะ ตอนนี้ซาเล่เริ่มเข้าใจทุกอย่างแล้ว เขารู้ตัวแล้วว่าเขาถูกวันทั้งเจ็ดหลอกใช้ และในช่วงเวลาที่เขาคิดแบบนั้น จู่ๆวันทั้งเจ็ดก็ได้ปรากฏตัวออกมา ผมขออธิบายเพิ่มอีกนิดนึง วันทั้งเจ็ดเนี่ยคือมีคนเจ็ดคนนะครับ แต่โผล่ออกมาแค่สามคน ที่มันออกมากันเนี่ย เพราะมันกลัวความลับจะถูกเปิดเผย จึงต้องการมาทำลายหลักฐานทิ้ง คือฆ่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ให้หมด และเมื่อซาเล่หันไปเห็นวันทั้งสามคนปรากฏตัวออกมา ซาเล่รู้ได้ทันที เขาจึงร้องตะโกนออกมาอย่างสุดเสียง แย่แล้ว ทุกคนหนีไป ตอนนี้ฉันไม่มีพลังเหลือพอที่จะปกป้องผู้สื่อข่าวและกษัตริย์เอดูอาร์ตแล้ว ฉันใช้พลังทั้งหมดไปไปกับการต่อสู้กับปีศาจเดียโบไปหมดแล้ว และเมื่อวันทั้งสามเห็นว่าคนที่อยู่ที่นี่รู้ความลับของเขาหมดแล้ว เขาจึงคิดที่จะฆ่าคนที่นี่ทิ้งทั้งหมด วันทั้งสามได้ไล่เวทมนต์ที่ทรงพลัง เป็นลูกไฟยักษ์ขนาดใหญ่ พุ่งไปที่ผู้สื่อข่าวและทหารทั้งหมดที่อยู่ตรงนั้น แต่กลับไม่มีใครเป็นอะไรเลย เป็นเพราะเขตแดนที่เดียโบได้กางเอาไว้ เขตแดนนี้สามารถป้องกันเวทธาตุและเวทจิตวิญญาณได้ และเมื่อการโจมตีของพวกเขาไม่ได้ผล วันทั้งสามเริ่มโมโห ฮึ ไอปีศาจตนนี้ ไม่คิดว่ามันจะแข็งแกร่งได้ขนาดนี้นะ พวกเขาตัดสินใจใช้เวทธาตุขั้นสุดยอด ซึ่ง skill นี้ต้องช่วยกันไล่ถึงสามคน เพราะคนเดียวไม่อาจควบคุมมันได้ เปลวเพลิงที่แผดเผาได้ทุกสิ่งทุกอย่างถูกปล่อยออกมา Nuclear Flame แต่ผลที่ออกมากลับไร้พลังเมื่ออยู่ต่อหน้าดิอาโบ พวกเขาต่างตกใจถึงความแข็งแกร่งของดิอาโบ เมื่อเป็นเช่นนี้ วันทั้งสามจึงใช้ไม้ตายลับ เวทมนต์ขั้นสุดยอดของสายศักดิ์สิทธิ์ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์มาร อสูรที่ทรงพลัง หรือแม้กระทั่งจอมมารไม่มีทางที่จะป้องกันเวทมนต์นี้ได้แน่ๆ แต่ดีอาโบกลับเมินเฉยต่อหน้าวันทั้งสาม แล้วหันไปหาผู้สื่อข่าวทั้งหมดกว่าหนึ่งร้อยคน พวกท่านคงเห็นการโจมตีเมื่อกี้แล้วใช่ไหมขอรับ มันชัดเจนแล้วว่าพวกเขาต้องการฆ่าพวกท่าน ทุกคนต่างพยักหน้าเข้าใจดี แม้แต่ซาเล่ก็ไม่อาจปฏิเสธได้ พวกเขาเข้าใจถึงสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดแล้ว พวกเขาได้เห็นพ้องกันว่าวันทั้งเจ็ดตั้งใจจะฆ่าพวกเขาทุกคนที่นี่ และโยนความผิดให้ดิอาโบเป็นคนทำ เพื่อที่มนุษยชาติจะได้ทำสงครามกับจอมมารริมารุ เหล่าผู้สื่อข่าวตอนนี้ต่างเชื่อใจว่าดิอาโบจะสามารถปกป้องพวกเขาได้จากการโจมตีสุดท้ายของวันทั้งเจ็ด เพราะขนาดสู้กับสามเซียนนักรบอย่างซาเล่และเกนด้ายังสามารถเอาชนะได้สบายๆ พวกเขาจึงถามดิอาโบไปว่า พวกเราเคยได้ยินว่าปีศาจจะไม่ทำงานฟรี ต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยน และท่านต้องการอะไรจากพวกข้าไหมครับ เมื่อดิอาโบได้ยินแบบนี้ เขายิ้มออกมาเหมือนกำลังรอคำถามนี้และตอบกลับไปว่า เข้าใจง่ายดีนี่ขอรับ สิ่งที่ข้าต้องการคือหลังจากที่ข้าจัดการกับขยะทั้งสามตัวนี้ พวกท่านกว่าหนึ่งร้อยคน จงพิสูจน์ข้อกล่าวหาที่ข้าไม่ได้ทำ และจงนำสิ่งที่เห็นในวันนี้ ไปป่าวประกาศให้เป็นที่ประจักษ์ทั่วโลกซะ ผู้สื่อข่าวกว่าหนึ่งร้อยคนต่างให้สัญญาและพร้อมจะสนับสนุนดิอาโบ และตอนนี้ผู้สื่อข่าวทั้งหมดได้อยู่ภายใต้ unique skill ผู้ทำให้ร่วงหล่นของดิอาโบเรียบร้อยแล้ว ข้าขอสัญญาว่าจะปกป้องพวกท่านขอรับ แต่มีเพียงกษัตริย์เอดูอาร์ตเท่านั้นที่ต้องตายอยู่ที่นี่ ข้อหาที่แกดูหมิ่นราชาของข้า เมื่อสิ้นเสียงของดิอาโบ เอดูอาร์ตถึงกับร้องไห้ออกมาและขอร้องอ้อนวอนดิอาโบให้ช่วยปกป้องตัวเอง จะยอมทำตามทุกอย่าง ผมจะสละราชสมบัติ ผมจะให้ท่านวีรบุรุษยอมขึ้นเป็นกษัตริย์ ดิอาโบเมื่อได้ยินดังนี้ เขาจึงตอบตกลง เมื่อทุกสิ่งเป็นไปตามแผนของดิอาโบ ดิอาโบได้หัวเราะออกมาอย่างดีใจ เพราะตนได้ทำงานสำเร็จตามที่ท่านริมารุมอบหมายภารกิจให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นวันทั้งสามได้พูดขึ้นมาว่า พวกแกเตรียมใจที่จะตายกันหรือยัง เดียโบได้ยินดังนั้น เขาจึงตอบกลับด้วยท่าทางและสีหน้าที่ยิ้มแย้มสบายๆ เตรียมใจอะไรหรือขอรับ อย่าทำให้ขำหน่อยเลย ผู้ขยะที่ขัดขวางแผนการของข้า ที่ทำให้ข้าคนนี้ล้มเหลวไปแล้วหนึ่งครั้ง และอับอายต่อหน้าท่านริมารุ ความหวาดกลัวและความสิ้นหวัง ข้าได้รวมมาเป็นความโกรธหมดแล้ว จงลิ้มรสความน่ากลัวต่อจากนี้ให้สนุกนะขอรับ และเมื่อวันทั้งสามได้ยินสิ่งที่เดียอาโบพูด เขาจึงพูดขึ้นมาว่า อะไรกัน มันบ้าไปแล้วเหรอ พูดอะไรออกมาน่ะ ต่อหน้าเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ของพวกข้านี่นะ แบบนี้คิดว่าจะรอดหรือไงกัน จากนั้นสีหน้าแววตาของดิอาโบเริ่มเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงกับตอนแรก ด้วยใบหน้าที่น่ากลัว ดวงตาที่โหดเหี้ยม ดิอาโบได้ดีดนิ้วขึ้นหนึ่งครั้ง จงลิ้มรสความหวาดกลัวและความสิ้นหวังแบบไม่จบไม่สิ้นนี้ซะ Despair Time ดิอาโบเปิดใช้ skill โลกแห่งการล่อลวง หนึ่งในความสามารถของ unique skill ผู้ทำให้ร่วงหล่น skill นี้คือการทำให้โลกเสมือนจริงปรากฏขึ้นมา ในอาณาเขตนี้ดิอาโบเป็นผู้คุมอำนาจทุกอย่างได้ดั่งใจนึก และหลังจาก skill โลกแห่งการล่อลวงถูกเปิดใช้ เวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่วันทั้งสามปล่อยออกมา หายไปในชั่วพริบตา ไม่จริงนะ อะไรกัน เวทมนต์ เวทมนต์ที่แข็งแกร่งของข้า มันหายไปได้ยังไง บ้านะ แม้แต่จอมมารก็ต้องแพ้นะ ด้วยเวทมนต์ศักดิ์สิทธิ์นี้ เกิดอะไรขึ้น วันทั้งสามร้องด้วยความตกใจอย่างสุดขีด ลาก่อนนะขอรับ จงสำนึกในความโง่เขลานั่น ในที่ก้นบึ้งของหุบเหวซะ จุดจบของโลก End of World และตอนนี้ทุกสิ่งที่อยู่หน้าเดียโบได้ถูกดูดกลืนหายไปพร้อมทั้งกลืนกินความสิ้นหวังของวันทั้งสามเข้าไปด้วย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเหตุการณ์ที่เดียโบสู้กับประเทศของฟามุตหลังจากนี้ยอมก็ได้ขึ้นเป็นวีรกษัตริย์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอ่อสวัสดีครับ